โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ มาดูเรือ ต่างๆกันนะครับ จะเห็นได้ว่า อวนดำจอดเต็มแพเลยนะครับ นี่ สวยๆ งามๆกันไปเลย ปึ๊บ เดี๋ยวคลิปนี้ผมรีวิว ในเก๋งให้ดูนะครับ หลายคอมเมนต์เรียกร้องมา ไปชมกันเลย โอเค ภายในเก๋งเรือครับ แผงควบคุมไฟครับ ไฟมีไฟ24โวลต์220โวลต์ นี่ มีเครื่องปั่นไฟเครื่องใหญ่เครื่องเล็ก นี่ตรงนี้ก็ที่นอนเล่นๆครับ ตรงนี้ที่นอนเล่นๆ ที่นอนจริงอยู่ด้านในครับนอน กว้างขวางมากครับภายในครับนี่ก็ติดแอร์ด้วยครับ ในตู้เย็น มีอะไรรับประทานมั่งมาดูครับ ไม่มีอะไรเลย ใน โซนครับ สวยๆครับ มีชั้น ว้าว เสียตึงเสียตึง <laughs> วิทยุปิดอยู่ <laughs> น่าจะปิดอยู่ครับ
เสียตึงนะพี่เปียกอะชาบเลย
นี่ ทำอะไรดำ สับปะรูลาวดูสับปะรูลาว พุงให้ปลาก่อนสัก3ตัวก่อน ก้าอยู่ลำดูก้าอยู่ลำดู <laughs> ก้า จอดเต็มคลองเต็มแพกันไปเลยนะครับ
จอดจนไม่มีที่จะจอด
จอดจนไม่มีที่จะจอดแล้วไม่ใช่อะไรหรอกจอดรอขึ้นปลาขึ้นของกันอยู่นะครับ เอ้าทำไมมาตีคู่แบบนี้อะไรเสียอะไรพังอ่ะ ว้าลากคู่มา ไม่รู้อะไรเสียอะไรพังมาแล้วตีคู่แบบนี้มานะ
ช6
พี่ใจตาวอน6พี่ใจตาวอน7โอ้ยสวยๆเจมๆกันไปเลยนะครับ มาตีคู่กันมาเลยไม่รู้อะไรเสียอะไรพังแหละแบบนี้